สวัสดีจ้า พบพ้อกับยายหนิงกินอยู่สไตล์บ้านๆนี่แหล้วนะจ้าพี่น้อง กินมาแน่ละจ้าว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วเอาคิดพ้อได้ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้า ตำบักถั่วจ้ามื้อนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนั่นล่ะจ้า กระเจี๊ยบ มะเขือตำถั่วกับทอดปลาทูจ้าพี่น้อง กินมาแน่ละกินแน่ละ กินกับข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็จนว่าเบิด <laughs> เอาเหลือข้าวเหนียวบัดนี้จ้ากินข้าวเหนียวนะจ้าเนาะกินข้าวเหนียวให้เบิ่งเอา ต้มมะเขือ อากาศมันร้อนมื้อนี้ ร้อนแรงคัก นั่งกินอยู่หลังบ้าน ตำบักถั่ว แซ่บจ้าตำเอง ต้มมะเขือหวานหวาน ทอดปลาทูจ้ะ จื้อไก่นะ กำลังสิอิ่มนั่นล่ะ แบตเบิดก็เลยว่าสิบ่ถ่าย <laughs> นี่จ้ะ วันหยุด ซักผงซักผ้าเพื่อสิแล้วเวียกจ้ะ แตงก็อ่อนอ่อน แจ่วปลาทู แซ่บๆนำกันจ้า ตำบักถั่วแซ่บ บักเขือต้ม หวาน แซ่บคัก ข้าวจะจนว่าเบิดจานหนึ่งละ <laughs> จำน้ำมันแซ่บ กระเจี๊ยบขาว อ่อนอ่อน ลูกเนียง ลูกละ 5 บาท ไปพ้ออยู่ตลาดลองซื้อมากินเบิ่งจ้ะ บ่ได้ผ่าเนาะ มันๆ กินกับตำถั่ว ตำหลายอยู่ กินจนสิอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> จะคิดพ้อจะถ่ายคลิป หิวข้าวแฮง ย้อนไอ้ผักกะแยงอันเนี้ย แซ่บ พี่น้องเนี่ยได้หยังกินเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มากินนำกันนะจ้ะ ปลาทูกับกรอบๆ ทอดกรอบๆ ทอดตัวน้อยมันแซ่บ มะเขือ แซ่บ กินจนว่าสิอิ่มแล้ว <laughs> ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ข้าวจนเหลือส่ำเนี่ย ตำบักถั่วบักหลายเนี่ยพี่น้อง แซ่บ ข้าวก็เบิดห่อหนึ่งละ เด้อ มากินนำกันจ้ะ แซ่บนำกัน แซ่บ ตำบักถั่วกับข้าวท่า มะเขือต้มนั่นแหละแซ่บเลยจ้ะ หวาน แตงอ่อน อากาศร้อน นั่งกินอยู่หลังบ้าน มากัน มาจ้า กินนำกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สนับสนุนด้วยการชม ด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า ขอบคุณมากเลยจ้า